สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมพี่วุฒิและทีมงานนะครับ ในช่องคนหางานกับพี่วุฒินะครับ ซึ่งในวันนี้จะมาแนะนำในการเตรียมตัวสอบพนักงานราชการ ของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ในตำแหน่ง เจ้าหน้าที่จัดการงานทั่วไปนะครับ ท่านสามารถที่จะติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆได้ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับและท่านก็สามารถที่จะไปรวมกลุ่มกันของคนที่จะเตรียมตัวสอบ ในส่วนของสำนักงานทรัพยากรน้ำ หรือว่าสทนช.ที่จะสอบในวันที่ หก เมษายนนี้ท่านสามารถที่จะรวมกลุ่มของเพื่อนที่จะสอบเนี่ยด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารต่างๆกัน ใน การเตรียมตัวสอบนะครับในตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปนะครับว่าในตำแหน่งนี้ มีลักษณะอย่างไร มีหลายท่านที่สอบถามเข้ามาว่าจะต้องสอบในภาคความรู้ความสามารถทั่วไป หรือว่าภาคกหรือไม่ อธิบายอย่างนี้นะครับในหลักสูตรการสอบในตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปเนี่ย เขาบอกว่า หลักเกณฑ์และวิธีการเลือกสรรนะครับ ผู้สมัครจะต้องได้รับการประเมินความรู้ ความสามารถ ทักษะและสมรรถนะตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินสมรรถนะตามที่กำหนดดังต่อไปนี้ การประเมินครั้งที่หนึ่ง มีคะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนน วิธีการประเมินสมรรถนะด้วยวิธีการสอบข้อเขียน เริ่มต้นจากคำว่าสอบข้อเขียนนะครับว่าคำว่าสอบข้อเขียนนั้นมีอยู่สองรูปแบบ หนึ่งก็คือข้อเขียนที่เป็นข้อเขียนแบบปรนัย สอง ข้อเขียนก็คือข้อเขียนที่เป็นแบบอัตนัยครับ วิเคราะห์ได้จากการประกาศ ว่าในการสอบข้อเขียน ของ พนักงานราชการของสำนักงานสทนช.ในตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปในครั้งนี้จะเป็นการสอบข้อเขียนแบบปรนัยครับ ก็คือเป็นช้อยกอไก่ขอไข่คอควายงองูแล้วเราก็เลือกฝนในกระดาษคำตอบที่กรรมการเขาจัดเอาไว้ให้ ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปสอบอะไรบ้าง หนึ่งก็คือ การประเมินครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่าเป็นการทดสอบความรู้ความสามารถ ความเข้าใจที่เกี่ยวกับเรื่องดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ความรู้เกี่ยวกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับ ความรู้เกี่ยวกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของประวัติความเป็นมาประวัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ไม่ว่าเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์เรื่องของพันธกิจเรื่องของโครงสร้างอำนาจหน้าที่ต่างๆ ถือว่าอยู่ในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หัวข้อที่สองก็คือแผนแม่บทในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งไปสัมพันธ์กับแผนในระดับชาติ อีกแผนหนึ่ง ท่านจะต้องทำความเข้าใจและเชื่อมโยงกันให้ได้ว่าเขาเกี่ยวข้องกันอย่างไร และอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหม่นะครับก็คือพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหม่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ ที่ อยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ที่กำหนดเป้าหมายว่ารัฐจะต้องจัดให้มีกฎหมายเกี่ยวกับ ทรัพยากรน้ำแห่งชาติ มีกฎหมายเกี่ยวกับน้ำเกิดขึ้น ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้ที่บอกว่าน้ำแบ่งออกเป็นกี่ประเภท แล้วการใช้น้ำประเภทไหนที่ต้อง ชำระค่า ธรรมเนียมในการใช้น้ำ แล้วไปชำระที่ไหนอย่างไรก็จะอยู่ในพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในภาพความรู้ทั่วไปอีกหัวข้อหนึ่งก็คือความรู้เกี่ยวกับกฎ ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับพนักงานราชการ และก็การปฏิบัติราชการทั่วไป ซึ่งเป็นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการฉบับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และแก้ไขเพิ่มเติม ถึงแม้ว่าใน ประกาศรับสมัครไม่ได้บอกว่าท่านจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยพนักงานราชการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และแก้ไขเพิ่มเติมแต่กฎหมายฉบับนี้อยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับพนักงานราชการ และการปฏิบัติราชการทั่วไป นอกจากนี้นะครับในภาคความรู้ความความรู้ทั่วไปเนี่ยก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นความรู้ทั่วไป ในอีกส่วนหนึ่งนะครับท่านจะได้สอบเกี่ยวกับความรู้เฉพาะตำแหน่งครับ ในตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปเนี่ยในหลักสูตรการสอบกำหนดเอาไว้ว่าท่านจะต้องสอบเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุในภาครัฐพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านจะต้องสอบเกี่ยวกับระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก และแก้ไขเพิ่มเติม ท่านจะต้องสอบเกี่ยวกับระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และแก้ไขเพิ่มเติม รวมไปถึงหลักในการเขียนหนังสือราชการครับ อยู่ในหลักสูตรการสอบ เกณฑ์ตรงนี้ในภาคความรู้ทั่วไปและภาคความรู้เฉพาะตำแหน่งเนี่ยท่านไม่ต้องไปสอบภาคกที่เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ในเรื่องของภาษาไทยในเรื่องของตรรกศาสตร์หรืออุปมาอุปไมยหรือเรื่องความรู้ความสามารถทั่วไป ไม่ได้สอบครับ ถ้าที่ถามเข้ามาในกลุ่มนะครับก็คือไม่ได้สอบนะครับ ท่านสอบผ่านเกณฑ์ร้อยละหกสิบ ในเรื่องนี้ท่านจึงจะมีสิทธิ์ไปสอบภาค ก็เป็นการประเมินครั้งที่สองครับด้วยการสอบสัมภาษณ์ ในการประเมินครั้งที่สองเนี่ยก็จะดูจาก ความเหมาะสมกับตำแหน่งดูจากประวัติส่วนตัวดูจากประวัติการศึกษา ดูจากประวัติการทำงานแล้วก็พฤติกรรมที่ปรากฏทางอื่น เป็นใช้วิธีการสัมภาษณ์ เพื่อพิจารณาถึงความเหมาะสม ในด้านต่างๆไม่ว่าเป็นความรู้ที่ใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงาน ความสามารถ ประสบการณ์บุคลิกภาพ ทัศนคติไหวพริบอารมณ์ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จิตสำนึกในการให้บริการและรวมไปถึงคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งในส่วนนี้อีกหนึ่งร้อยคะแนน รวมสองส่วนนี้นะครับจะเป็นสองร้อยคะแนนครับท่านจะต้องผ่านในส่วนที่หนึ่งก็เป็นการประเมินครั้งที่หนึ่งร้อยละหกสิบ และท่านต้องผ่านการประเมินครั้งที่สองร้อยละหกสิบ ตามประกาศตรงนี้นะครับว่า ผู้ที่ถือว่าเป็นผู้ผ่านการเลือกสรรจะต้องเป็นผู้ที่เข้ารับการประเมินและผ่านการประเมินทุกครั้งโดยได้คะแนนในแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ จึงจะถือว่าเป็นผู้ผ่าน เมื่อสอบผ่านทุกขั้นตอนไปแล้วเนี่ยในการเข้าไปทำงานเนี่ยทำงานเกี่ยวกับอะไร ในตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป ซึ่งในครั้งนี้มีอัตราว่างอยู่ที่หกอัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ แพงกว่าเงินเดือนข้าราชการครับ หน้าที่และความรับผิดชอบในตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปก็จะปฏิบัติงานในฐานะผู้ปฏิบัติงานในระดับต้น ที่ต้องใช้ความรู้ ความสามารถ ทางวิชาการในการทำงาน ปฏิบัติงานด้านการบริหารจัดการภายในสำนักงาน หรือการบริหารงานทั่วไป ภายใต้การกำกับ การแนะนำการตรวจสอบ โดยการปฏิบัติหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่าง ตามที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งมีลักษณะงานที่ปฏิบัติต่างๆนั้น ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งก็คือ มีลักษณะงานที่เป็นการศึกษา การวิเคราะห์ เกี่ยวกับข้อมูล สถิติ สรุปรายงาน เพื่อสนับสนุนการบริหารงาน ภายในสำนักงาน การควบคุม แล้วก็การบริหารงาน ในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นงานด้านสารบัญงานด้านทรัพยากรบุคคล งานด้านงบประมาณด้านระบบงาน งานงบประมาณงานการเงินและบัญชีงานพัสดุงานบริหารอาคารสถานที่ งานเอกสารงานระเบียบแบบแผน งานรวบรวมข้อมูลสถิติ งานสัญญา ซึ่งเป็นไปตามระเบียบและกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบัญก็อยู่ในหลักสูตรที่ที่ท่านต้องสอบ งานแก้ไขเพิ่มเติมเอ้ยงานระเบียบระเบียบสำนักนายกด้วยงานสารบัญและแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่สองฉบับที่สามในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ นี่อันนี้ก็คืออยู่ในหลักสูตรในการสอบเพราะอยู่ในลักษณะงานที่ท่านต้องปฏิบัติ นอกจากนี้นะครับการปฏิบัติงานเลขาของผู้บริหารครับการกลั่นกรองเรื่องการจัดเตรียมเอกสารสำหรับการประชุม เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการวินิจฉัยสั่งการของผู้บริหาร ประการที่สามครับที่เป็นลักษณะงานก็คือการจัดเตรียม การประชุม บันทึก เรียบเรียงรายงานการประชุม รายงานอื่นที่ ใช้ในการบริหารการประชุมให้มีประสิทธิภาพ บรรลุวัตถุประสงค์ของหน่วยงาน การติดตาม การปฏิบัติตามมติที่ประชุม หรือการปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บริหารของหน่วยงาน เพื่อการรายงานและก็เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาของผู้บังคับบัญชาต่อไป ลักษณะงานประการที่ห้านะครับการวางแผนการทำงาน ร่วมดำเนินการวางแผนของหน่วยงาน หรือโครงการเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด การประสานการทำงานที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้ได้ผลสำเร็จตามที่กำหนดเอาไว้ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบในเบื้องต้นแก่หน่วยงานราชการ เอกชนหรือประชาชนทั่วไปให้เกิดความเข้าใจ และสุดท้ายที่เป็นลักษณะงานก็คืองานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย นี่คือ หลักสูตร และวิธีการเลือกสรร รวมไปถึงหน้าที่ที่รับผิดชอบในตำแหน่ง นักจัดการงานทั่วไปที่เป็นพนักงานราชการของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ท่านสามารถที่จะติดตามข่าวข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆได้ด้วยการกดติดตามช่องนี้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆนะครับรวมไปถึงท่านที่ต้องการรวมกลุ่มกันของคนที่เตรียมตัวสอบ ในของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยท่านก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่ต้นคลิปแล้วกดเพิ่มเพิ่มเข้าไป นะครับ เอาละครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่วุฒิและทีมงานนะครับขอบคุณที่บอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเตรียมตัวสอบนักจัดการงานทั่วไปของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในส่วนของพนักงานราชการทั่วไปนะครับคลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้พบกับผมพี่วุฒิและทีมงานในช่องคนหางานกับพี่วุฒิในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ